แตะเบรกแต่เหยียบคันเร่ง คอหวยแห่ส่องเลขทะเบียนรถป้ายแดง พุ่งชนเสา สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ครูสาวนะคะเพิ่งออกรถเก๋งป้ายแดงนะคะ ไม่ชินเกียร์ออโต้นะคะ แตะเบรกแต่เหยียบคันเร่งนะคะ รถพุ่งชนเสานะคะ เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตำรวจสภ.พิมายนะคะ รับแจ้งเหตุรถเก๋งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างหน้าร้านขายยาเอื้ออาทรพิมายเมืองใหม่ หมู่ สิบสี่ ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่เกิดเหตุนะคะ พบรถเก๋ง เอ็ม จี สีขาวนะคะ ป้ายแดง ทะเบียนกไก่ เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ นครราชสีมานะคะ จอดอยู่ในสภาพหน้ารถพังเสียหายนะคะ ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าใกล้กับกระถางต้นไม้หน้าร้านขายยาแตกกระจัดกระจายเลยนะคะ พบคนขับเป็นครูสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลนิคม อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ในการตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ นี่เลยนะคะ ชนเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ จากการสอบถามนางกุ้งอายุ สี่สิบแปด ปีเจ้าของร้านขายยานะคะ เล่าว่า เธอเพิ่งจะเปิดร้านนะคะ แล้วก็กำลังจัดเตรียมสิ่งของหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งอยู่เป็นประจำทุกวันนะคะ จู่ๆก็มีรถเก๋งคันดังกล่าวพุ่งเข้ามาชนเสาไฟฟ้าหน้าร้านจนมีสิ่งของได้รับความเสียหายโชคดีที่ยังไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ ส่วนคนขับรถเก๋งได้มีเพื่อนครูด้วยกันเล่าว่าคนขับออกรถมาใหม่เป็นเกียร์ออโต้ยังไม่ชำนาญกับรถ ซึ่งจะเหยียบเบรกแต่หลงไปเหยียบคันเร่ง จึงเป็นเหตุให้พุ่งชนเสาไฟดังกล่าวนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนจะชินกับเกียร์ธรรมดานะคะ ไม่ชินกับเกียร์ออโต้นะคะ ก็จะเหยียบเบรกแต่เป็นคันเร่งก็พุ่งชนอย่างนี้นะคะ นี่เลยนะคะ รถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะคะ แน่นอนนะคะ บรรดาคอหวยสองเลยนะคะ เลขทะเบียนดังกล่าวก็คือ เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ นี่เกลี้ยงแผงนะคะ เลขนี้มาแรงนะคะ ก็ขับรถขับลาระวังนะคะ ไม่ชินทางก็ค่อยๆขับนะคะ ค่อยๆไปก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ